เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายพิญญารัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส ได้มอบหมาย ให้นายผักกรุรศรีอแว ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน อำเภอเมืองนราธิวาส เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยการกระบวนการลูกเสือโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมที่ สาม เสริมสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติโดยกระบวนการลูกเสือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับองค์ความรู้ตามกระบวนการลูกเสือในการปลูกฝังค่านิยมความภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมมีกลุ่มเป้าหมายเป็นครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สองร้อยแปดสิบ คนประกอบด้วยครู สามสิบเอ็ด คนและนักเรียน สองร้อยสี่สิบเก้า คนรุ่นที่สองระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเซาเทิร์นวิว อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี และเวลา สิบสี่นาฬิกานายพิญญารัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส ได้พบปะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน จึงนับว่าโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยการกระบวนการลูกเสือโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้ได้เพิ่มพูนความรู้และการสร้างสมประสบการณ์อันทรงคุณค่า ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ใครผิดลุกขึ้นยืน
ใครผิด
เอ่อตกลงจะเป็นคนพูดหรือให้ผมพูดครับ หนึ่ง สองร้อยสิบเอ็ด ห้าพัน ตัวเลขเก้า เห็นไหม เห็นไหมโอ้ โอเค
สิบพร้อมได้รับ การ
ศึกษาหน้าสาวีรกรรมจำขึ้นใจ ปิดปาก มัดมือ
วางในถาดเลยถึงปลายแล้วก็วางในถาด
โอ้ใช่